ไหน ยิ้มดิยิ้มดิ
สวัสดีครับสวัสดีเอฟ
ยิ้มดิยิ้มยิ้ม
ซี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้
แต่คือนะเขากินนะมันไม่ได้ส้มแบบนี้นะ
มีใครมาเอ่ยครับมีใครมาเอ่ย
แซ่บนะ
วันนี้ก็มีรุงนะครับมีแม่
มันเปรี้ยวไหม
มีสาวเจน แล้วก็
ไปซื้อมาแล้วก็
น้องสะใภ้นะครับ แล้วก็น้องชายน้องสาวนะครับ นี่วันนี้มากินเนื้อย่างที่บ้านนะครับ
อ้าวไม่เห็นเรียกพลอยขวัญบ้างเลยพลอยขวัญก็มา
ยายหนึ่ง ไม่โทรสั่งเขาไม่ได้หรอ
อันนี้ก็ตัวเล็กนะครับ โตแล้ว โอ้โห บไดีลง
เอา
นั่งอยู่
ขี้ดื้อ
เปรี้ยวอยู่
เฉยๆเลย
ขี้ดื้อขนาดนะพี่น้อง
มันเปรี้ยวแบบรสจัดๆเนาะ
อืม
ขี้ดื้อ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ขนาดครับ
จี๊ด
ส้มอืมเปรี้ยว
เอาอะไร
มันเปรี้ยวเหมือนน้ำส้มสายชูแม่ยังกิน
ไม่
แต่แต่แต่
น้ำส้มสายชูไม่ได้
ต้อง นี่ของหนูอยู่นี่ไง เนี่ย
แค่มาโทรศัพท์แม่ไปเล่นเกมละ
<laughs> พลอยขวัญ
นั้น
เรื่องคือมันนั่งหัวเอาคือมันเป็นบ้าวะ
เออเป็นบ้า
เอาพักไม่ใส่
วันนี้น้องชายก็มาจาก
นี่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 
ผัก
เอาคือว่าวิ่งยัง
ผัก
เกณฑ์ทหารนะครับ
ผัก ผัก
เพิ่งจบนะครับสองปี
ทำอยู่ฝั่งโน้น
นี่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  อืม
อืม
อืมอืมอืม
งอแงแล้วเอ้า
ไปแล้วแล้วโอ้เต็ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มานี่มานี่มาหา
ตีน
อันนี้แม่จะ
ยายมา
ลวกลวกให้นี่มา
วันนี้แม่ก็มาด้วยนะครับ
เอากับยายมานี่มา มานี่มาเอากับยายมา
ช่วงนี้แม่ก็ไม่ได้ขายอันผลไม้แล้วนะ
ทุเรียนอันอัน
โอ้ย
ครับ
อัน อัน
พลอยขวัญเอ
คุ้ยฟิตมาครับช่วงนี้
้ย
อัน
ซื้ออันนี้มันเปรี้ยว มันน้ำเหมือนเปรี้ยวน้ำส้มสายชูไม่กินน้ำส้มสายชู
อัน
แม่นผมนี่
ไม่ได้
เอาอย่างนี้บ่
อย่ากิน ถ้าท้องเสียไอ้โจ๊กกับแม่มันจะคล้ายๆกัน
จะใส่ละเกิบให้
กินจะบอกพี่
แม่นั่งอยู่นี่เลยแม่นปะ
เนี่ย
กินเอียง
หมอ
เอาคนกินถูกก็กินไปเลย
นี่ครับทุกคน
กินได้อยู่ แต่มันรสจัด
ของมุกดาแล้วมันนะ
วันนี้เดี๋ยวเหลือป้าและล่านะครับ ป้าและล่ายัง
ตื่นต้องให้กำลังร้อง
ไปเลาะอยู่ครับ ป้าและล่ายังบ่มาครับพี่น้อง
เออ พี่ของเฮาพี่จังแจ๊บโทรศัพท์
นี่ครับ
เอา
พรุ่งนี้นะครับพี่
ไปให้เพื่อน
พี่อะไรเนาะบอกพี่ลืมนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะส่งเขียดแห้งไปให้ด้วยครับพี่น้อง
โอ้ยถอดจะเอาออกให้หลานแน่มันเลอะนั่นนะ
ไอ้ทำไม
หัวยังจะนี่มึงกี่ได้ดิ
มันเลอะนั่น
เป็นเด็กหัวพี่บ้า
อัน อันนี้ อันนี้น้องสะใภ้นะครับ นี่เสียไล่ๆนี่ครับ
เหนื่อยไหมล่ะ
สูสีกับสาวเจนครับ
มาไหมจะเช็ดให้
อันนี้น้องสาวครับป้าตัวเต็มจอเลยครับ
พอแล้วพอเถอะ
จ๊ะเอ๋สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะลุงหันกล้องแล้วสวัสดีค่ะก่อนแล้วหนู
สวัสดีจ้าก่อน
อืม
ไปขวัญจ๋าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะลุงก่อนเร็วๆ
วัด สวัสดีค่ะ เอฟซีหน่อย
โอ้ย
จำได้บ่น้อครับ คลิปที่ลงแตงเออครับ
เป็นไอ้นะ แพมแพมแพมลูกจะถูกเตา
แม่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 
เอาอันนี้เช็ดให้
แม่แม่แม่
เอาเช็ดให้ลูกก่อนนะมันเลอะเท้าพนนะ
นี่ครับ
กินเป๊ปซี่
พอแล้วไม่สบายอยู่
ครับเดี๋ยวขอตัว
ให้กินแล้วลูกไม่ร้องไง
กินข้าวก่อนนะครับ
เออมันก็เลี้ยงในนั่นแหละเลี้ยงในนั้น
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
อืมให้กินแล้วลูกไม่ร้อง
บ๊ายบายครับ
เอาเช็ด เช็ดเท้าก่อน
นะฮะ
หมดแล้ว
ให้กินแล้วลูก
นี่มาหายายอันนี้เอากับยายนี่มา
<laughs>